สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นดวงการงาน การเงิน และความรักประจำเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ก่อนที่จะไปฟังคำทำนายฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Lukgade Payakorn ด้วยนะคะ
ชาวราศีพิจิก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคมค่ะ การงานมั่นคงแต่ปัญหาเยอะ อย่างไรก็ตาม ถ้าตั้งสติดีๆ จะเห็นว่าปัญหาไม่ได้ยาก เพียงแต่มันเยอะไปหน่อย ค่อยๆแก้ก็จะจัดการได้หมด การเงินดี แต่ต้องรวยเงียบๆ เพราะมีคนคอยอิจฉา ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนที่อาจจะมีความไม่เหมาะสมกัน คนรอบข้างอาจไม่เห็นด้วย แต่คนนี้มีเกณฑ์เป็นเนื้อคู่ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ชัดเจนในใจว่ารักกัน พร้อมให้สถานะแฟนแก่กันและกัน แต่ดูเหมือนว่าคนรอบข้างจะไม่เห็นด้วย คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว พรหมลิขิตให้มารักกัน แต่ไม่ค่อยเข้าใจกันเลย เดือนนี้ขัดแย้งบ่อย แถมต้องระวังคนรอบข้างที่มาคอยยุแยงตะแคงรั่วด้วยค่ะ ราศีตุล หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ถึง สิบห้า พฤศจิกายน งานเต็มไม้เต็มมือ ปัญหางานไม่หนักแต่งานเยอะ ส่วนใหญ่เป็นปัญหาจุกจิกจุกจิก ถ้าพร้อมลุยแก้ปัญหาก็ไม่มีอะไรยาก มีโอกาสรวยจากการทำงาน มนุษย์เงินเดือนอาจได้เงินเดือนขึ้น หรือได้งานเสริม เจ้าของกิจการมีออเดอร์ล็อตใหญ่พุ่งเข้าหา มีรายจ่ายเยอะในช่วงต้น แต่จะควบคุมจัดการได้ ยิ่งขยันก็ยิ่งรวย ด้านความรัก คนโสดสนิท คุณไม่ค่อยเปิดใจเท่าไหร่ รักคนยาก ทั้งๆที่มีคนจริงใจอยากเข้ามาสานสัมพันธ์ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เขาทำให้คุณเจ็บ แต่เมื่อรักไปแล้ว คุณก็พร้อมที่จะให้อภัย มีโอกาสได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ปรับตัวเข้าหากันใหม่ สกัดกั้นปัญหาภายนอกออกไป เหลือกันแค่สองคนที่จะทำให้รักมั่นคงค่ะ ราศีมีน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มีนาคม ถึง สิบสอง เมษายน การงานมีโอกาสเติบโตก้าวหน้า แต่ต้องได้มาจากการแข่งขัน โอกาสไม่ได้ยื่นมาใส่มือ อย่างไรก็ตาม ถ้าลงสนามแข่ง และพร้อมสู้พร้อมลุยเต็มที่ ก็จะได้ชัยชนะ แม้คู่แข่งจะน่ากลัว แต่ศักยภาพของคุณก็ไม่แพ้ใครง่ายๆ เมื่อได้ชัยชนะมาแล้ว การเงินจะเฟื่องฟูถึงขีดสุด ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนฐานะดี แต่อาจมีคู่แข่ง เพราะเขา popular มาก มีคนหมายปองเขาเยอะ และระวังจะเจอคนเจ้าชู้ด้วย คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ มีคนเพ่งเล็งความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อยู่ เขาก็ไม่ให้สถานะสักที แถมเขายังมีตัวเลือกเพิ่ม แต่ก็ไม่ยอมปล่อยคุณไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ระวังเรื่องมือที่สามเอาไว้ให้มากๆ มีปัญหาอะไรให้คุยให้เคลียร์กันเองดีกว่า เพราะมีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามที่จ้องจะคอยแทรกแซงอยู่ รักกันเงียบๆ เคลียร์กันเงียบๆ ดีที่สุดค่ะ ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน การงานเรื่อยๆเอื่อยๆ ปัญหาน้อยแต่ไม่เติบโตก้าวหน้า คุณอยากเติบโตแต่ก็ไม่อยากออกจากคอมฟอร์ตโซนนี้ไป แต่ก็แอบกังวลใจ เพราะมองไปเบื้องหน้าเหมือนจะเป็นขาลงของชีวิตการงาน จึงต้องการการเปลี่ยนแปลงอยู่เหมือนกัน ต้องกล้าเปลี่ยน เพราะโอกาสที่จะได้มานี้อาจพลิกชีวิตไปเลย แต่เปลี่ยนแล้วชีวิตจะเป็นอิสระขึ้น หลุดจากอะไรเดิมๆ ด้านความรัก คนโสดสนิท ที่แรกคุณคิดว่าตัดคนรักเก่าได้แล้ว แต่พอเขาวนกลับมา ก็รู้ว่าเขายังมีผลต่อหัวใจ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ห่างเหินกันไป เพราะมีบุคคลที่สาม แต่ก็วนกลับมาใหม่ เพราะความคิดถึง คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ผิดใจกันแล้วไม่ยอมคุย ไม่ยอมเคลียร์ แต่ยังคิดถึงกัน จึงหาธุระมาเป็นข้ออ้าง เพื่อให้กลับมาคุยกันใหม่ค่ะ ราศีกุม หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคม การงานมีปัญหาพัวพัน น่ารำคาญหน่อย แต่การเงินโดดเด่นมาก มีเงินเข้าหลายทิศทาง แต่ก็มีรายจ่ายเยอะ บางทีก็จ่ายไปกับความสุรุ่ยสุร่ายของตนเอง ถ้าทำบัญชีรายรับรายจ่ายไว้ จะช่วยให้ควบคุมการเงินได้ ผู้ใหญ่และลูกค้าสนับสนุนดี แต่ศัตรูคู่แข่งก็เยอะ ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่ากลับมาขอโอกาสใหม่ แต่อาจจะสายไปแล้วไหม คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ตอนอยู่กับเขาสองคน ก็ทำตัวเหมือนคนรัก แต่ต่อหน้าคนอื่น เขาก็ให้แค่ความเป็นเพื่อน คุณจึงขอจบ แต่เขาไม่ยอมปล่อยคุณไป คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว มีปัญหาเรื่องคนเยอะ เรื่องแยะในความสัมพันธ์ แต่ถ้ามุ่งมั่นกันมากพอที่จะจบปัญหา แล้วมาเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ ราศีกันย์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึง สิบหก ตุลาคม การงานที่เคยเหนื่อยเคยหนัก ทำให้อึดอัด แก้ไขปัญหาอะไรก็ยากลำบาก จะคลายความอึดอัดลงแล้ว การงานลงตัวขึ้น ควบคุมจัดการแก้ไขปัญหาได้ดีขึ้น ชีวิตชิลๆ เป็นอิสระ มีโอกาสเติบโตก้าวหน้าด้วย แต่ต้องได้มาจากการแข่งขัน การเงินไม่อู้ฟู่ แต่มั่นคง ด้านความรัก คนโสดสนิท เสน่ห์แรง มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะ ทั้งคนจริงใจและคนที่มีเจ้าของแล้ว ต้องดูดีๆ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณมีตัวเลือกใหม่ แต่ใจยังยึดติดกับคนเดิม พยายามเปิดใจให้คนใหม่แล้ว แต่ก็ต้องวนกลับมา ยืนที่เดิมอยู่ดี คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ความรักที่มีปัญหา แม้เขาจะยังรักคุณ แต่ก็ไม่ได้ดึงรั้งคุณไว้ คุณต่างหากที่ไม่ยอมไปเองค่ะ ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสี่ มกราคม มีข่าวดีด้านการงาน อาจได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือขยายกิจการ หรือมีลูกค้ารายใหญ่พุ่งเข้าหา โอกาสมาพร้อมกับเงินทองที่อู้ฟู่ แต่ต้องยอมรับด้วยว่า งานใหม่ ตำแหน่งใหม่ จะยากมาก ปัญหาจะเยอะ เขาให้คุณไปแก้ปัญหา ไปบุกเบิก ไปต่อสู้ฝ่าฟัน มี เค พี ไอ ที่สูง แต่ก็มีโอกาสทำได้สำเร็จ ถ้ามุ่งมั่นและไม่ย่อท้อไปเสียก่อน ด้านความรัก คนโสดสนิท มีคนจริงใจเข้ามาสานสัมพันธ์ แต่เขาไม่รีบ เรื่อยๆ เอื่อยๆ คุณอาจใจร้อน อยากพัฒนาเร็วกว่าเขา คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ รักกันแบบ Open Relationship ยังคุยกันเป็นปกติ แต่ก็ให้โอกาสกันและกัน ที่จะไปเรียนรู้คนใหม่ด้วย รักกันเบาๆ ไม่ยึดติด คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ขัดขัดกันอยู่เนืองๆ แต่มีภาระหน้าที่ที่ต้องทำร่วมกัน จึงไม่ค่อยกังวลกับความรักที่ไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ หน้าที่สำคัญกว่าหัวใจค่ะ ราศีสิงห์ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาคม ถึง สิบหก กันยายน เดือนนี้มีเฮ มีการเปลี่ยนแปลงด้านการงานที่ดี ที่ทำให้งานราบรื่นขึ้น หาเงินได้มากขึ้น เงินเข้าหลายทิศทาง เก็บเงินได้เก่งขึ้น มีงานเฉลิมฉลอง แบบไปกินฟรี อิ่มจังตังอยู่ครบ ชีวิตดีมีความสุข ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่าที่คุณรอคอย กลับมา แต่คุณมีอีกคนที่ฐานะดีมาก เข้ามาสานสัมพันธ์ เป็นช่วงสวยหล่อเลือกได้ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ที่คุยกันมานานไม่ต่ำกว่า เจ็ด ปี มีโอกาสที่จะได้ขยับความสัมพันธ์ จะได้สถานะแฟนสักทีแล้ว คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว วันนี้ที่รอคอย ตัดสินใจได้เด็ดขาดสักที ถ้ารักมันแย่ก็พร้อมจะจากลาแบบไม่เจ็บ แต่ถ้าเขาพร้อมจะแก้ไขปัญหาไปด้วยกัน คุณก็พร้อมจะไปต่อค่ะ ราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคม ถึง สิบสอง กุมภาพันธ์ โอกาสดีๆด้านการงานมีให้เห็นเต็มไปหมด ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเจ้าใหม่หรืองานใหม่ๆ ถ้ารีบไปไขว่คว้าชิงชัย ก็จะสำเร็จได้ชัยชนะ จะได้ริเริ่มการงานใหม่ๆ ที่ก้าวหน้าขึ้น เป็นมงคลแก่ชีวิต การงานเติบโต การเงินมั่งคั่ง แต่ระวังจะใช้จ่ายเก่งไปหน่อยนะคะ ด้านความรัก คนโสดสนิท พบรักกับคนที่มีความต่างกันเยอะ คนรอบข้างไม่ค่อยเห็นด้วย แต่เขาดูจริงใจดี คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ มีบุคคลหรือกลุ่มคนที่สามเข้ามาแทรกแซง เพื่อทดสอบว่ารักกันมั่นคงพอไหม ต้องพิสูจน์รัก คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เจอวิบากกรรม ทะเลาะเบาะแว้ง ต้องจูงมือกันให้แน่นพอ เพื่อจะฝ่าปัญหานี้ไปให้ได้ค่ะ ราศีเมษ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การงานมีการเปลี่ยนแปลงแบบ เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีก ยังไม่ค่อยนิ่ง หรือถ้ายังไม่เปลี่ยน ก็มีข่าวลือว่าจะต้องเปลี่ยน โดยที่ยังไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนไปในทิศทางไหน ปัญหาการงานก็ทั้งเยอะทั้งหนัก แต่การเปลี่ยนแปลงที่จะมาถึงนี้ เปลี่ยนแล้วดี แม้รอยต่อของการเปลี่ยนแปลงจะขรุขระบ้าง แต่สุดท้ายก็สมหวังดังใจ โดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะ ด้านความรัก คนโสดสนิท เจอคนที่เข้ามาสานสัมพันธ์แบบจัดหนัก รักถาโถม ช่วงแรกๆพีคมาก แต่เขาไม่ค่อยสม่ำเสมอ คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ ความรักจัดจ้าน มีสีสัน เดี๋ยวดี เดี๋ยวทะเลาะ แล้วก็กลับมาดีกันใหม่ และยิ่งรักกันมากขึ้นอีก คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว จบแบบเจ็บๆ แล้วก็กลับมาเยียวยาหัวใจกันใหม่ ง้อกันแบบจัดเต็ม แล้วก็กลับมาตกหลุมรักกันใหม่อีกครั้ง ราศีกรกฎ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า กรกฎาคม ถึง สิบห้า สิงหาคม ถ้าการงานเดิมๆมันน่าอึดอัด จนรู้สึกว่าอยากเปลี่ยนไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ เดือนนี้มีโอกาสเปลี่ยนงาน มีทางเลือก แต่ทางเลือกใหม่อาจไม่ใช่ดั่งที่หวัง จึงชั่งใจคิดเยอะว่าจะเปลี่ยนดีไหม ชีวิตจะผันแปรไปด้านไหน ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจครั้งนี้ การเงินยังพอไปได้ ถ้าใช้จ่ายอย่างพอเพียง ก็อยู่ได้สบายๆ ด้านความรัก คนโสดสนิท มีโอกาสพบรักกับนักเดินทาง หรือคนไกล ความรักมีระยะทางมาขวางกั้น ถ้าค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป มีโอกาสลงเอยกันได้ แต่ต้องรอคอยเนิ่นนาน คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ คุณเป็นเนื้อคู่กัน แต่มีอุปสรรคปัญหาเยอะมากที่มาขวางกั้น ต้องคบกันแบบกึ่งเพื่อนกึ่งคนพิเศษไปก่อน พรุ่งนี้ไม่สายที่จะรักกัน คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว ความรักเปราะบาง มึนตึงไม่พูดกัน รอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งลดทิฐิก่อน ถึงจะกลับมาคุยกันได้ใหม่ ราศีมิถุน หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคมค่ะ งานอะไรที่ได้ทำเงียบๆคนเดียวจะดีมาก งานไม่หนักแต่ได้เงินเยอะ แต่ถ้าต้องทำร่วมกับทีม งานที่ต้องเจอคนเยอะๆ จะปวดหัวเรื่องคนหน่อย คนรอบข้างทั้งเจ้านายและเพื่อนร่วมทีม ยังทำงานไม่ค่อยเข้าขา แต่จะอึดอัดเฉพาะเรื่องคน เนื้องานไม่มีปัญหา คุณมีความรู้ความสามารถสูงมาก หยิบจับอะไรก็ทำสำเร็จได้โดยง่าย ด้านความรัก คนโสดสนิท คนรักเก่าวนกลับมาใหม่ กลับมาคราวนี้ดูเหมือนว่าจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหนแล้ว คนที่มีคนคุยแบบไร้สถานะ เริ่มต้นด้วยร้าย ลงท้ายด้วยรัก ที่ทะเลาะเบาะแว้งกันมา จะกลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่ได้ คนที่มีคนรักชัดเจนแล้ว เริ่มต้นด้วยความลังเล และมองหาทางเลือกใหม่ๆ ปัญหาคือความขัดใจกันตลอด และความคาดหวังต่ออีกฝ่ายสูงเกินไป แต่สุดท้ายก็ยังเลือกกันและกันอยู่ดีค่ะ
สำหรับท่านที่ชื่นชอบการอ่านนิยายเกดเป็นนักเขียนนิยายด้วยค่ะ ใช้นามปากกาว่ากอใจ มีนิยายวางขายอยู่ในเว็บ เมป อีบุ๊ก ค่ะ ลิงก์ของเว็บก็แปะเอาไว้ให้แล้วอยู่ตรงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้แหละค่ะ ส่วนท่านที่สนใจฟังนิยายเสียง เกดก็มีคลิปนิยายเสียงด้วยนะคะ อยู่ในช่องกอใจนักเขียนค่ะ สามารถเข้าไปติดตามรับฟังกันได้นะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ